ตอนนี้เวลาบ่ายสองสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ร้อนมาก
From the first time I set my eyes on you, I didn't know from the start. I didn't know how you turned my life around, or how in love I'd be with who you are. But you showed me what it means to be loved. The way you touch me, hold me quietly, you're everything I am not. And when I have you in my arms, I feel undone. So in a long way, I've come to say I love you.
นี่ ตอนนี้เวลาบ่ายสองสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ร้อนมาก ที่ร่ม ที่ร่มที่นี่น้อยนะครับ ไม่น้อยหรอก แต่มันเต็มก่อน ก็เลยได้ที่แดดนะ ตอนนี้ก็เลยนั่งพักก่อน โอ้ย ร้อนมาก จะเป็นลม พรุ่งนี้เช้าก็ต้องรีบเก็บแล้วเนี่ย แดดไล่ โคตรร้อน ร้อนมาก ตอนคืนไม่แน่ใจว่าอากาศจะเย็นหรือเปล่า ต้องมารอลุ้นนะฮะ แต่ถ้ามัน ถ้าตรงนี้มันร่มคือตรงนี้สวยมากเลยนะ มันติดริมธารเลย ใกล้ห้องน้ำด้วย ชิวๆหลังจากพักมาสักแป๊บหนึ่งแล้ว เออยังไม่หายเหนื่อยอยู่ดีครับ ตอนนี้โคตรร้อนเลย หวังว่าตอนคืนจะหนาวนะฮะ ถ้าไม่หนาวนะ ไม่เรื่อง เฮ้ย ไปละ ลุยต่อดีกว่า บ่ายสองห้าสิบสามตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณสัก เหลือเอาของเข้านิดๆหน่อยๆนะ โอ้โหโคตรร้อนเลย ร้อนมากๆเลยครับวันนี้ อย่าหาทำอีกนะ <laughs> ประสบการณ์ครั้งแรกกลางกลางแดด โอ้ย หมดแรง
การ์ตูนชีสลูกการ์ตูนหันหน้ามา
ตอนนี้ก็เป็นเวลา กี่โมงอะ ห้าโมงเย็นนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่มาดูมาดูทานนะ อยู่ใกล้ๆนะวันนานะครับผมเตลิดมาอีกประมาณสักร้อยห้าสิบเมตร ก็ถึงนะครับ เมื่อกลางวันนี่คือสุดติ่งกระดิ่งแมวมาก โคตรของโคตรร้อนเลย ร้อนมากๆเลย กลางคืนไม่แน่ใจว่าจะหนาวหรือเปล่า แต่ถามพี่ที่ เขาดูแลที่นี่นะครับ เขาบอกว่า อากาศเย็นๆ ฝนตก เขาบอกวันนี้ไม่ตก แต่หลายวันที่ผ่านมาคือตกทุกวันเลย ก็ขอให้โชคดีนะครับว่า วันนี้ฝนอาจจะไม่ตก จะดีมากๆเลย จะได้ไม่ต้องเป็นผู้ประสบภัยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แดดไม่ค่อยมีแล้ว แดดไม่มีแล้วแต่ฟ้ายังไม่มืดนะครับผม ก็โซนที่ผมกางนี่คือตอนกลางวันนี่คือโดนแดด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ย้ำนะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเรื่องอยู่กลางกลางแดดนี่ โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมว โคตรของโคตรเหนื่อย เหนื่อยมากๆ ผมไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ แดดจะไล่เรากี่โมง ถ้าไล่เช้าก็ต้องรีบเก็บนะครับ เพราะว่าร้อน ร้อนมาก เอาเรื่องอยู่แดดที่นี่ บรรยากาศตอนนี้ก็เงียบ หรือเปล่า <laughs> ที่นี่มี มีน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งฟรี ก็ไปตักจะอยู่ชั้นด้านบนนะ อันนี้ผมมากลางโซนด้านล่าง โอเค ก็คือจะกินอะไรก็ยังไม่รู้เลย <laughs>
มันวางห่างๆกันไม่ได้เหรอ
เจียวอร่อย
แจ่วอันนี้อร่อยแต่พริกหมดแล้วนะ ผักขมไหม ชีวิตติดคอน
ชีวิตติดคอนเทนต์
เอาเราจะไม่เกี่ยว เขาใส่กับไก่อะ
อาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิม ลืมไปว่าชีวิตนั้นดีแค่ไหน ที่ได้พบความรักดีๆของ
อร่อยใช่เขาแหละไก่
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มเกือบสามทุ่มนะฮะ อากาศตอนนี้ก็ เย็น แล้วก็มีน้ำค้างลงนะครับผม มาดูธารนี้จะอยู่ใกล้ๆกับนวนาแคมป์นะครับ จะอยู่ใกล้ๆกันนะ ห่างกันประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ จะอยู่ใกล้กันเลยเนี่ย ถ้าคือรั้วติดกันเลยครับ เอาง่ายๆรั้วติดกันเลย ก็คือมองไปก็เห็นเลยนะฮะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่ระหว่างนวนานะฮะ ก็จะเป็นน่าจะเป็นอุทยานฝั่งอุทยานหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจตอนมามันจะมีไม้กั้นคือสุด น่าจะเป็นสุดเขตของมันแล้วนะครับ ที่นี่ห้องน้ำก็จะมีประมาณ แปดถึงสิบ ห้องนะครับผม ชายหญิงแยกกันนะ แล้วก็จะมีโซนล้างจานนะฮะ อยู่ระหว่างกลางนะครับ น้ำแข็งก็จะมีฟรี เท่าที่ดูที่นี่จะมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม ประมาณ สาม โซนนะครับ จะมีชั้นบน แล้วก็ชั้นกลางที่ผมอยู่นะ แล้วก็ ถัดอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นชั้นล่างใกล้ริมธารนะครับผม ส่วนริมธารที่ใกล้กับใกล้กับริมธารจริงๆอ่ะ เขาไม่ให้กางนะฮะ เขางดกาง เพราะว่าถ้าเกิดน้ำป่าไหลหลากเนี่ย เขาจะไม่รับผิดชอบนะครับผม คือเขางดกางเลยดีกว่า แต่แต่ไปเล่นน้ำเล่นอะไรได้ปกตินะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะ ผมมาเดือนตุลานะครับผม วันนี้วันที่ สิบสอง ตุลานะ คนก็จะเยอะอยู่นะ <laughs> ที่นี่ถ้านะฮะมาก่อนได้ก่อนนะ ที่นี่ไม่มีจองนะครับ อยู่ใกล้ห้องน้ำด้วย ข้างหลังเป็นห้องน้ำนะ เนี่ย ห้องน้ำเลย ดีครับ ก็แนะนำซื้อกินดีกว่าครับ
เอากี่ฟองสอง อืม เหรอ
เดี๋ยวก็กลับละ ตอนนี้ทยอยเก็บของอยู่นะ ห้องน้ำที่นี่สะอาดดีนะครับผม เป็นห้องน้ำด้วยแล้วก็ห้องอาบน้ำด้วยนะ แต่เนี่ยแดดร้อน <laughs> เหนื่อยอีกแล้ว ตอนกลางก็กลางแดดนะฮะ ตอนเก็บก็เก็บกลางแดด ผมไม่คิดว่าแดดมันจะมาเร็วขนาดนี้นะ เออ รู้งี้เก็บตั้งแต่ตีสี่ดีกว่า <laughs> ว้าว มีผีเสื้อด้วย